สืบเนื่องจากวันก่อนนะครับที่ผมได้พูดว่าอีเวนต์ของ Donation เนี่ยมันอาจจะมีการอัปเดตเนื่องจากมีการเพิ่มตัวของ Lucian กับเซนนาเข้ามาใน patch ล่าสุดของ Wild Rift เนาะ ซึ่งหลังจากที่ผมลงคลิปได้ไม่กี่ชั่วโมงนะครับมันก็ได้มีภาพนี้โผล่ขึ้นมา เป็นภาพของตัวละครแลมมัดนะครับที่มีฉากหลังเนี่ยเป็นชูริมา ที่กำลังโดน Black Mist เข้าครอบงำอยู่ ใช่ นี่เป็นภาพที่น่าสนใจมากๆครับ แต่เนื้อหานั้นผมอาจจะพูดในช่วงท้ายคลิปหรือไม่ก็วิดีโอหน้าๆไปเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ครับเราจะมาต่อในเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า Shadow and Fortune ใน chapter ที่ 2 ซึ่งถ้าเกิดใครนะครับยังไม่ได้รับฟังchapter ที่ 1 เนี่ย ก็สามารถกดไปตรงมุมขวาบนได้เลยนะครับ ผมใส่ไว้ให้แล้วนะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ต่อจากเหตุการณ์ใน chapter ที่ 1 ในตอนนี้นะครับ Harrowing หรือว่า Black Mist ได้เดินทางมาถึง Bilgewater แล้ว เสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้คน ทั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่และคนที่ตายไปแล้วกรีดร้องลั่นทั่ว Bilgewater ผู้คนมากมายต่างปิดประตูบ้าน ปิดหน้าต่าง ปิดช่องเปิดทุกอย่างภายในบ้าน เพื่อหวังไม่ให้มีวิญญาณดวงไหนหลุดเข้ามาในนั้น โอเค จุดสำคัญจุดแรกเลยนะครับที่เราจะมาพูดกันก็คือ เหตุการณ์ Harrowing นะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่ Black Mist ปกคลุมทั่วหน้าน้ำของ Bilgewater มันนะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกปีนะ ก็คล้ายๆกับฮาโลวีนในโลกของเรานั่นแหละ ซึ่งคนใน Bilgewater นะครับก็จะประสบพบเจอกับเหตุการณ์นี้อยู่ทุกปี และพวกเขานะครับก็มีวิธีการป้องกันอยู่หลายแบบด้วย ก็มีทั้งหลบอยู่ในบ้านครับปิดทุกอย่างครับแล้วก็ทำให้บ้านนั้นมืดสนิทให้หมด ก็ทำเหมือนกับว่าบ้านนั้นเป็นบ้านร้างนะครับพวกภูตผีเนี่ยจะได้ไม่ต้องพังประตูเข้ามานั่นเอง รวมถึงที่ Bilgewater นะครับยังมีการสร้างระฆังสัญญาณเนาะถ้าเกิดระฆังนี้ดังเมื่อไหร่เนี่ยก็แปลว่า Harrowing นะครับเดินทางมาถึง Bilgewater แล้ว ทีนี้มาต่อกันดีกว่า ใน phase แรกจาก 6 phase นะครับของในเรื่อง ใน phase นี้ครับจะมีการกล่าวถึงตัวของมิสฟอร์จูนเป็นหลัก โดยที่ตัวของเธอนะครับอยู่ที่วิลล่าทางแถบตะวันตกของ Bilgewater สมัยก่อนครับวิลล่าแห่งนี้เป็นที่อยู่ของ หัวหน้าแก๊งหนึ่งที่ดูเป็นคนที่มีอิทธิพลมากๆนะใน Bilgewater เพียงแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์การที่แก๊งแพงนะครับโดนโค่นบัลลังก์เขานะครับก็ถูกสังหารโดยผู้คนที่ไม่ชอบหน้าเขานั่นเอง ซึ่งในจุดนี้นะครับจะเรียกได้ว่าวิลล่าแห่งนี้ครับเป็นของมิสฟอร์จูนแล้วก็ได้ ตัวของเธอครับรับรู้การมาถึงของ Harrowing แล้วนะโดยที่ตัวของเธอเนี่ยรู้สึกเกลียดมากๆครับกับการที่ Harrowing เนี่ยมันมาตอนนี้ เนื่องจากเธอนะครับทำทุกอย่างในการโค่นแก๊งแพงนะเพื่อให้เธอนั้นกลายเป็นที่หนึ่งของ Bilgewater กว่าจะได้วิลล่าดีมากว่าจะดำเนินการไปถึงขั้นนี้ครับมันจะสูญเสียไปเพราะ Harrowing ไม่ได้ เธอครับมองดูสร้อยที่ได้มาจากอีลาวครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเผชิญหน้ากับเหล่าภูตผีจาก Shadow Isle แต่ก่อนหน้านั้นครับก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาหาเธอซะก่อน เขาคือราเฟนครับ อ๋อต้องบอกก่อน คือราเฟนเนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทของมิสฟอร์จูนนะครับ โดยที่พี่แกนะครับมีบทบาทสำคัญมากนะในเนื้อเรื่องของ Burning Tide แล้วก็ใน chapter แรกของเรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วพี่แกก็โผล่มาแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้พูดถึงเฉยๆ โอเคแต่เอาเป็นว่าตัวของราเฟนเนี่ยนะครับ เขานั้นเป็นคนที่อยู่กับมิสฟอร์จูนมาค่อนข้างนานพอสมควร อาจจะเป็นสมาชิกรุ่นแรกๆเลยแหละครับ ตัวของพี่แกนะครับได้มากล่าวถามมิสฟอร์จูนว่าเธอนั้นนะคิดจะไปทำอะไร มันอันตรายมากนะครับข้างนอกนั้น Harrowing นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะเจอนักหรอก ตู้ของซาร่าของเรานะครับก็ได้บอกไปตรงๆนะว่าเธอนั้นกำลังจะไปจัดการผีของ Shadow Eye เพราะเธอนะครับไม่อยากสูญเสียบิววอเตอร์ไปกับพวกมันนั่นเอง ซึ่งในตอนแรกนะครับตัวของมิสฟอร์จูนเนี่ยคิดว่าราเฟนจะมาห้ามนะ แต่หลังจากที่เห็นสมาชิกกลุ่มของเธอนะครับอยู่ข้างหลังราเฟนเนี่ยเธอก็รู้ได้ทันทีครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะมาช่วยเธอนั่นเอง แน่นอนครับว่าการที่แก๊งแพงโดนโค่นอำนาจเนี่ยไม่ได้มาจากฝีมือของมิสฟอร์จูนเพียงแค่คนเดียว แต่มันมาจากความร่วมมือของลูกน้องของเธอด้วย และพวกเขานะครับกำลังจะไปช่วยเธอในการไล่ผีจากเกาะแห่งความตายนั่นเอง โอเค จบไปใน phase แรกครับ phase นี้จุดที่น่าสนใจก็มีอยู่หลายจุดนะ ทั้งเรื่องของ Harrowing นะครับที่ตัวของ Black Mist เนี่ยสามารถปกคลุมได้ทั่วบิลวอเตอร์จริงๆ เนื่องจากตัวของ Harrowing นะครับปกติแล้วจะมาทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เนาะของบิลวอเตอร์ขนาดวิลล่าของมิสฟอร์จูนนะครับที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยยังโดนผลกระทบไปด้วยเลย ก็ตามในเรื่องจะมีการบอกนะครับว่าหมอกของ Harrowing เนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นทุกปี บางทีครับในตอนแรกเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่ทางฝั่งตะวันออกของบิลวอเตอร์แต่พอนานวันเข้าครับมันก็อาจจะไปถึงอีสโทเลยก็ได้ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของตัวมิสฟอร์จูนแล้วก็ลูกน้องของเธอนั่นแหละ เพราะว่าจากที่ดูแล้วนะครับตัวของมิสฟอร์จูนกับตัวของพวกราเฟนเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดนะมิสฟอร์จูนก็เป็นห่วงนะครับว่าถ้าเกิดให้ลูกน้องของเธอเนี่ยออกไปสู้เนี่ยก็อาจจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อ ตัวของลูกน้องที่คิดว่ากัปตันจะไปสู้คนเดียวเนี่ยก็รู้สึกแบบรับไม่ได้นะครับอยากจะไปช่วย มันก็เป็นมุมน่ารักน่ารักนะครับของกลุ่มโจรสลัดไซเรนถึงแม้ว่าตัวของมิสฟอร์จูนจะเป็นคนที่ดูจริงจังแล้วก็ดูใจร้อนนะครับแต่จริงๆแล้วตัวของเธอเนี่ยก็รักลูกน้องเช่นเดียวกับคนทั่วไปนั่นแหละ โอเค ต่อมาเป็น phase ที่2นะครับ phase ของ Olaf ภายหลังเหตุการณ์ Harrowing ที่เกิดขึ้นนะครับตัวของ Olaf นั้นได้เดินออกมาดูเหตุการณ์ เขาได้พบภูตผีจาก Shadow Isle ครับแล้วก็ผู้คนที่กรีดร้อง เลือดในตัวของเขาครับเริ่มเดือดพล่านด้วยความตื่นเต้น เนื่องจากในสถานการณ์นี้ครับเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมากๆ และเขาครับอยากจะกระโจนเข้าหาความอันตรายนั้น แต่ก่อนที่เขาจะได้สู้นะครับ เขากลับพบเห็นว่าเรือวินเทอร์คิสครับ เรือที่นำพาเขามาเนี่ยถูกกลุ่มหมอกของ Harrowing ครับจมไปซะแล้ว พร้อมกับลูกเรือบางส่วนภายในนะครับที่พวกเขาเนี่ยโดนภูตผีนั้นลากลงไปใต้ทะเล เรื่องนี้ครับทำให้ Olaf นั้นรู้สึกโกรธมากๆ แม้ว่าวินเทอร์คิสนะครับจะไม่ใช่เรือที่ Olaf เป็นคนสร้างนะ แต่การที่ได้เห็นมันจมลงไปนะครับก็ทำให้ตัวของ Olaf เนี่ยโกรธเอามากๆ เขาเลยได้กระโจนเข้าไปเข้าห้ำหั่นกับศัตรู ควานทูไอซ์ในมือครับฟาดฟันสร้างความเจ็บปวดและความตายรอบที่ 2 ให้แก่เหล่าภูตผี แต่ก่อนการฟาดฟันรอบที่ 2 จะเกิดขึ้นครับ มันก็ได้มีอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามาโจมตี Olaf เมื่อ Olaf ครับหันไปดูสิ่งที่มาโจมตีเขาเนี่ย เขากลับตกใจครับ เนื่องจากนั่นน่ะคือวิญญาณของคาเคนเวิร์มครับที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ร่างกายที่ใหญ่โตพร้อมกับหนวดยุบยับที่แสนน่ากลัวครับทำให้ Olaf นั้นรู้สึกดีใจไปอย่างมาก เขากำลังจะเข้าใกล้ความตายที่เขาโหยหา แต่มันจะไม่ใช่การตายที่ไร้สีสันแน่ๆ เขายกขวานขึ้นสดุดีแก่ผู้ที่กำลังจะฆ่าตัวเขาเอง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กัน และจบ phase ที่ 2 คือผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้ chapter ที่2เนี้ยความยาวมันก็พอๆกับ chapter ที่ 1 นะ แค่เขาแบ่งแยกบทนะครับออกมาเยอะกว่าเท่านั้นเองทำให้ผมอาจจะพูดไวหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการกระชับเนื้อเรื่องเนาะวิดีโอจะได้ไม่ต้องยาวเกินด้วย โอเค ทีนี้จุดสำคัญของเรื่องนี้นะครับก็คือ ในตอนที่ Olaf นะครับกำลังจะเผชิญหน้ากับเหล่าภูตผีใน Shadow Isle เนี่ยหน้าปลายสุดของกองทัพครับตัวของ Olaf เนี่ยได้เห็น 3 ผู้นำทัพของฮาราวิงได้แก่ Death Knight ร่างยักษ์สัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งม้า แล้วก็ Chain Warden โครงกระดูกเดินได้ที่มักจะหัวเราะร่าอยู่เสมอ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าในเหตุการณ์ฮาราวิงเนี่ยพวกแชมเปี้ยนจาก Shadow Isle บางคนนะครับที่เป็นแบบ The Big Three ของ Shadow Isle เนี่ยก็จะมาเป็นคนนำทัพนะครับเพื่อให้เหล่าภูตผีเนี่ยสามารถกลืนกินดวงวิญญาณได้นั่นเอง อีกทั้งใน1ใน 3 คนนำทัพนี้นะครับก็มีตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆด้วย นั่นคือตัวละครที่มีชื่อว่า Dread Knight ที่ผมพูดว่า Dread Knight ร่างยักษ์นั่นแหละ คือเนื่องจากที่ว่าเรื่องสั้นนี้นะครับเป็นเรื่องสั้นที่ค่อนข้างเก่านะทำให้ Dread Knight คนนี้นะครับอาจจะเป็นมอร์เดไคเซอร์ก่อนที่จะได้รับการ rework ก็ได้ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับกับข้อมูลในส่วนนี้ คือเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้อ่านมานานแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วอาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่ผมแบบอาจจะยังพอจำได้อยู่หรือไม่ก็ลืมไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่าเรามาต่อกันใน phase ที่ 3 เลยดีกว่า phase นี้นะครับพูดถึงชายคนหนึ่งที่กำลังจ้องมองแล็กเก็ตที่มีรูปของภรรยาของเขาอยู่ ใช่ครับชายคนนี้คือ Lucian ของเรานั่นเอง เขานะครับกำลังจ้องมองเซนนาในรูปของแล็กเก็ตเขาพยายามจะลืมความรู้สึกนี้ไปนะครับ เนื่องจากมันเป็นความรู้สึกที่อ่อนแอของเขา เขาพยายามข่มตาครับแล้วก็ปิดแล็กเก็ตนั้น แต่หลังจากการเดินทางที่แสนยาวนานครับทำให้เขาคิดว่ายิ่งเขาได้ตามตัวของเทรชมากเท่าไหร่ แทนที่เขานั้นจะเข้าใกล้เซนนาเขาก็รู้สึกห่างไกลจากเธอมากขึ้นเท่านั้น ความทรงจำเกี่ยวกับเซนนานั้นเริ่มเดินหายไปหลังจากที่ตัวของเทรชนั้นได้พรากวิญญาณของเธอ เขาครับเลยตัดสินใจที่จะเปิดแล็กเก็ตขึ้นมาดูหน้านั้นอีกรอบหนึ่ง ในตอนนี้ครับตัวของ Lucian นั้นอยู่ที่แนวผาแนวหนึ่งของบิววอเตอร์สถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่ที่ Sentinel of Light นั้นเคยมาตั้งรกรากทำให้สถานที่แห่งนี้ครับเป็นที่ที่เขานั้นสามารถเข้ามาใช้ได้นั่นเอง มันก็จะประมาณนี้นะครับกับ phase นี้เรียกได้ว่าสั้นสุดแล้วมั้ง <laughs> คือจุดสำคัญของ phase นี้นะครับก็คือ ในตอนที่ Lucian กำลังรำพึงถึงเซนนานะครับเขานั้นได้พูดชื่อชื่อหนึ่งออกมา นั่นคือชื่อของเวลเลดี้ ซึ่งในบริบทนั้นนะครับตัวของลูเชียนเนี่ยจะพูดประมาณว่าลูเชียนครับจะทำการไว้ทุกข์ภรรยาที่ล่วงลับด้วยน้ำตา และเครื่องบูชาแด่เวลเลดี้ ซึ่งเวลเลดี้ในนาที่นี้นะครับน่าจะสื่อถึงตัวของมอร์กาน่า ซึ่งจากเนื้อเรื่องนะครับผมเคยทำในเรื่องนี้ไว้อยู่ สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ตรงลิงก์ตรงมุมขวาบนนี่แหละ คือตัวของเธอนะครับหลังจากที่ใจแตกกับพี่สาวของเธอนะครับ เธอนั้นก็ได้ปิดผนึกปีกของตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนในเดมาเซียนะครับในฐานะมนุษย์เดินดินนั่นเอง ซึ่งมันก็มีโอกาสนะครับที่ตัวของมอร์กาน่ากับตัวของ Sentinel of Light เนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นความเชื่อของชาวเดมาเซียนะครับที่คิดว่าเวลเรดี้หรือว่ามอร์กาน่าเนี่ยจะเป็นคนที่คอยรับดวงวิญญาณของผู้ที่ลาลับนะครับในเดมาเซียไปนั่นเอง โอเค phase ต่อมานะครับ phase ที่ 4 คือผมต้องขออนุญาตรวบนะครับใน phase ที่ 4 5 แล้วก็ 6 เนื่องจากไอ้สาม phase เนี่ยครับเป็น phase ที่พูดถึงตัวของมิสฟอร์จูนกับ Olaf เป็นหลัก และมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าหวือหวาขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่า phase ที่ 4 เนี่ยเป็นเรื่องราวของมิสฟอร์จูนแล้วก็พวกพ้องนะที่เดินทางมาถึงจัตุรัสแห่งหนึ่งของบิววอเตอร์สถานที่แห่งนี้ครับเคยเป็นสถานที่ที่ผู้คนมากมายของบิววอเตอร์เนี่ยต่างสัญจรกัน แต่ในตอนนี้ครับสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่เงียบงันมากๆ และมีเหล่าภูตผีของบิววอเตอร์ครับล้อมรอบอยู่ ทั้งมิสฟอร์จูนแล้วก็พวกลาเฟนครับก็ได้ต่อสู้กับภูตผีเหล่านั้น และแม้ว่าก่อนเริ่มการต่อสู้นะครับตัวเธอนั้นจะพยายามเล่นมุกบางอย่าง เพื่อให้คนของเขาเนี่ยไม่ตึงเครียด ใบหน้าของพวกเขานะครับก็เผยแค่รอยยิ้มไม่ได้มีเสียงหัวเราะ แน่นอนแหละแบ็กมิสนั้นน่ากลัวเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องตลกนะครับ จุดน่าสนใจใน phase นี้นะครับก็คือคำพูดระหว่างมิสฟอร์จูนกับราเฟน ที่ราเฟนจะบอกนะครับว่าเขานั้นใช้ดาบโค้งของเขาเนี่ยรอดพ้นจากเหตุการณ์ Harrowing มาแล้ว 6 ครั้ง ก็เป็นการบอกนะครับว่าลูกน้องคนนี้ของมิสฟอร์จูนเนี่ยเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์นี้มาแล้วมากจริงๆ ทีนี้ phase ที่ 5 จะเป็น phase ที่กล่าวถึงตัวของ Olaf ที่กำลังสู้กับคาเคนเวิร์มนะครับ ไม่มีอะไรมาก Olaf แค่ร้องเพลงสรรเสริญความตายให้กับตัวเองครับแค่นั้นเอง ทีนี้มาจบ chapter ที่ 2 ด้วย phase ที่ 6 กันดีกว่า กลับมาหาทางฝั่งของมิสฟอร์จูนมั่งครับ ที่ตอนนี้ครับกลุ่มของมิสฟอร์จูนเนี่ยกำลังยากลำบากจากการสู้กับภูตผีที่มีมากเกินไป ราเฟนครับทรุดตัวลงเนื่องจากความเหนื่อยล้า แต่มิสฟอร์จูนครับก็ได้สั่งให้เขานั้นยืนหยัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และในช่วงเวลาที่ชี้เป็นชี้ตายนะครับตัวของมิสฟอร์จูนเนี่ยก็ได้งัดไพ่ตายของเธอมาใช้ครับ มิสฟอร์จูนครับทำการควักระเบิดออกมา 2 ลูก โยนมันไปใส่เหล่าภูตผีครับ แล้วมันก็ระเบิดขึ้นมาเสียงกึ่งก้องดังกัมปนาทและหลังจากนั้นครับภูตผีทั้งหมดในบริเวณนั้นก็ได้หายไปในพริบตา ลาเฟนที่ตกใจนะครับในอานุภาพระเบิดนั้นเนี่ยก็ได้ถามมิสฟอร์จูนว่าในนั้นน่ะผสมอะไรบ้าง เธอนะครับก็เลยได้ตอบว่ามันเป็น black powder ที่ผสมยางไม้แล้วก็สมุนไพรนิดหน่อย ซึ่งนี่นะครับเป็นสูตรจากแม่ของเธอนะที่แม่ของเธอเนี่ยคิดว่าพวกนี้สามารถขับไล่พวกภูตผีจากชโดอายได้นั่นเอง แต่ในตอนที่สถานการณ์เหมือนจะสงบลงนะครับหมอกใหม่ของแบ็กมิสครับก็ได้ปกคลุมล้อมรอบ ครั้งนี้ครับเหล่าภูตผีตนใหม่ของชโดอายเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้น สถานการณ์เริ่มย่ำแย่ครับ ตอนนี้ผู้คนของมิสฟอร์จูนเนี่ยเริ่มเหนื่อยล้ากันเต็มทนแล้ว มิสฟอร์จูนนั้นมองโลกในแง่ดีเกินไป การที่แกงแพงนั้นไม่มีชีวิตอยู่สร้างความหวาดกลัวต่อทั่วบิววอเตอร์ ในสมัยก่อนครับตัวของแกงแพงแล้วก็โจรสลัดของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่คอยต่อสู้กับภูตผีในช่วงเหตุการณ์ฮาโลวีนครับ แต่ตัวของมิสฟอร์จูนตอนนี้ไม่สามารถทำได้อย่างนั้น เธอกำลังจะตายแล้วก็ทำให้บิววอเตอร์เนี่ยถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆ แต่ก่อนที่มันจะเป็นอย่างนั้นครับสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีก เสียงทุ้มดังกึ่งก้องไปทั่วจัตุรัส เสียงฟ้าผ่าดังสะท้านจากพายุที่กำลังก่อตัวขึ้น และในที่สุดจากกลุ่มพายุนั้นก็ได้มีร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมา นั่นมันคือตัวอะไรกัน ราเฟนถาม มิดฟอร์จูนเองก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ ร่างนั้นคือร่างที่กำลังนั่งอยู่บนม้าศึกขนาดใหญ่ ชุดเกราะสีดำและหมวกเกราะเหล็ก ที่มีหน้าของปีศาจนั้นกำลังขู่คำราม สร้างความหวาดกลัวแต่ทุกชีวิตที่มองเห็น ในทีแรกมิดฟอร์จูนนั้นคิดว่ามันคือเดดไนท์แต่ราเฟนนั้นตอบว่าไม่ใช่ หน้าถอดสีของเขานั้นพูดด้วยความสั่นกลัว นั่นคือ Shadow of War จบ chapter ที่ 2 ครับ จุดสำคัญที่เรานั้นไม่สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ ใน phase สุดท้ายนี้นั่นก็คือ การปรากฏตัวของ Shadow of War ครับสำหรับชื่ออย่าง Shadow of War หรือว่าเงาร้ายแห่งสงครามนะครับ นั่นก็คือฉายาของเฮคาริม ทหารม้าหนึ่งในผู้นำทัพของ Shadow Eye นั่นเอง ใน chapter หน้านะครับ จะเป็นการเผชิญหน้าของมิดฟอร์จูนกับฮีคาริม มาดูกันครับว่าชะตากรรมของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไง และเรื่องราวของ Shadow and Fortune ใน chapter ที่ 2 ของวิดีโอนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra นะครับ